ปกติอะผมเป็นคนที่ชอบบริการอยู่แล้ว ก็คือจะพยายามบริการให้ลูกค้ารู้สึกว่าสบาย แล้วก็รู้สึกประทับใจในการที่จะมากินที่ร้านตองสามบุฟเฟ่ต์อะฮะ ก็คือจะช่วยเติมน้ำในแก้ว ช่วยแกะกุ้งให้เขา เก็บจาน เติมน้ำซุป ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ถามว่ามันเป็นอุปสรรคไหมล่ะฮะ ก็ไม่เป็นอุปสรรคครับพี่ เพราะว่าเราก็อุ้มลูก เราสามารถทำงานได้ จังหวะนั้นถ้าเราจะออกไปเลี้ยงลูกกลางคันมันก็ไม่ได้พี่ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ <laughs>
ลูกอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
เอ่อ ห้าเดือนครึ่งได้ครับ เอาไปช่วงเวลาที่แม่เขาต้องไปซื้อของ ซื้อแพมเพิร์ส ซื้อนมอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็จะเขาก็จะเอามาฝาก ผมก็ทำงานอยู่ก็ได้ขออนุญาตทางที่ร้านแล้วก็ผู้จัดการ แล้วก็เขาเป็น เราเราอยู่กันแบบครอบครัวพี่ คือมีอะไรเราสามารถคุยกันได้ ทุกทุกเรื่องมีบ้างพี่งอแงเหมือนหิวนมเหมือนอยากให้อุ้ม แต่ว่าที่ผมต้องเอาลูกไว้ข้างหน้าตลอดนะพี่ เพราะว่าเวลาน้องเขา ถ้าผมไว้ข้างหลังเนี่ยน้องเขาจะไม่เห็นหน้าผม แล้วเขาก็จะร้องงอแงประมาณนั้นนะพี่ เราผมก็เลยเอาไว้ข้างหน้าเพื่อให้น้องเขาบางทีเดินบริการลูกค้าเขาก็จะเงยดูหน้าผมประมาณนั้นนะพี่ ก็จะมีไม่มีไม่ค่อยมีการงอแงถามว่าโดนไหมอะฮะ มันก็มีโดนอยู่บ้างพี่ แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้มีทางเลือกขนาดนั้นนะพี่ เพราะรายได้อะไรผมก็ไม่ได้เยอะที่จะต้องแบบมาจ้างคนเลี้ยงดูอะฮะ แต่ว่าถ้าให้ผมไปจ้างคนเลี้ยงผมก็ไม่มั่นใจอีกว่าเขาสามารถเลี้ยงดูลูกเราได้ดีหรือเปล่า ก็จะมีลูกค้าถามหาว่าเออน้องน้องคีไม่มาเหรอวันนี้ประมาณนั้นนะพี่ก็จะถามหาอยู่ นะเพราะว่าลูกค้าส่วนมากที่ร้าน คือจะมาเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วฮะลูกค้าทุกคนที่มาที่ร้านน่ารักทุกคนพี่ ก็จะมีลูกค้าใหม่ด้วยลูกค้าเก่าด้วยลูกค้าเก่าจะเยอะมากพี่เพราะที่ร้านเราจุดหลักๆคือความสะอาดแล้วก็รสชาติแล้วก็เรื่องบริการพี่ ลูกค้าก็จะติดใจในส่วนของตรงนั้นฮะ เอาจริงๆเราทุกคน บางคนก็ไม่มีทางเลือกนะพี่ที่จะ ทำงานหรือว่าจะเลือกที่จะเลี้ยงลูกอย่างเดียว คือถ้ามันเป็นทางที่เราเลือกไม่ได้เราก็ต้อง พยายามทำงานหาตังค์ คือสร้างอนาคตให้ลูกหรือว่าให้เราอะพี่ แต่จังหวะที่เรามีลูกถ้า ที่ทำงานเราเขาเข้าใจเราอย่างเงี้ยเขาก็จะ ให้เราทำแบบนี้ได้ฮะ อ๋อร้านอยู่นครศรีธรรมราชนะครับพี่ จะอยู่เส้นป่านครครับร้าน ตองสามบุฟเฟ่ครับพี่ก็จะเปิด ประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสามตรงถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ